สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถเข้าใหม่รถบ้านแท้ๆ Honda Civic FD 1.8S ปี 2010 ราคาสุดว้าวครับ 289,000 บาทเพื่อนๆ โอ้โห เลขไมล์ 150,000 กว่ากิโล ใหม่มากๆครับ ได้รถบ้านแท้ๆ สีขาวสวยนะครับ ตัวท็อปสุดสวยๆเลยนะครับผม มาด้วยล้อแม็กเท่ๆเลยนะครับ สีเดิมๆใสๆหน้าหลังนะครับผมวันนี้นำมาถ่ายเรียวๆให้กับทุกท่านได้ดูนะ รถเพิ่งเข้าใหม่ สภาพพร้อมใช้ พร้อมโอนไม่ต้องซ่อมครับ เครื่องดีแน่นๆนะครับ เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเลยครับ วันนี้คัดแล้วคัดแล้วนะครับผมราคาสุดว้าวเลยนะครับ ซื้อสดมาพูดคุยกันได้นะครับ 289,000 บาทนะ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็เบาๆครับ คุณได้รถแบบนี้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะ โอ้โห เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย เบาะสวยมากนะครับ สีก็สวยนะครับ โอ้โห ได้โลโก้ RS ด้วยนะครับสำหรับ รถคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่จุกจิกอะไรเลยครับ ดูแลง่ายๆ ขับดีดีนะฮะ ดังนั้นสมาชิกหลายคนที่เป็นแฟนในส่วนของ Honda Civic Gen นี้ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าใช้นะครับ ขายดีมากครับ ในแต่ละเต็นท์แต่ละร้านก็ยังมีรุ่นนี้อยู่นะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ วันนี้เลยรีบนำมาให้กับสมาชิกทุกท่าน รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ ใครสนใจ 0885845375